สวัสดีค่ะ เก็บเห็ดตัวค่ะ เข้าป่าค่ะ เข้าป่า มาค่ะ มานำกัน ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงนะคะ สวัสดีทุกคนนะ สวัสดีผู้ติดตามและผู้ที่บังเอิญมาเจอคลิปนี้นะคะ ปาอยู่นอร์เวย์นะคะ ตรงนี้เป็นป่าที่ปาแบบมาเก็บเห็ดเรื่อยอะค่ะ ปีนี้เป็นครั้งแรกนะ ซึ่งเมื่อไม่นาน ผ่านมากี่เดือนเอง ตอนปีก่อนมาเก็บมาเนาะ แป๊บเดียวเวลาผ่านไปแป๊บๆ ได้เวียนมาเก็บเห็ดอีกแล้วนะคะ ปารู้สึกตอนจอดรถนะคะ เห็นคน เห็นคนกำลังจะเข้ามาค่ะ สงสัยจะเป็นนะ เหมือนคน ไม่ใช่คนประเทศนี้นะ เป็นคนยุโรปนี่แหละนะคะ ปาก็เลยต้องรีบเข้ามาก่อนเบิ่งป่าด้วยค่ะ นี่ รู้สึกจะเป็นครั้งแรกที่เป็นแบบมาเดี่ยวนะคะ มาแบบบ่ได้ยากให้ไผมานำเลย เอ้า มีคนทิ้งขนมแถวนี้ ไม่รู้จะเหลือเห็ดให้เราไหม หรือว่าจะมีเห็ดให้เราไหม เดี๋ยวนะคะ โอ้ย เห็ดอันนี้ออกแล้ว รู้สึกเมื่อยังบ่นาน ก็ได้มาเก็บเห็ดนี้ค่ะ เห็ดหนังแกะหนังไก่ จำชื่อไม่ได้แล้ว แต่ที่มานี่ มื้อนี้แค่จะมาเอาเห็ดผึ้งค่ะ เห็ดผึ้งหวาน เหมือนเลือกได้ ไม่รู้มีเห็ดอะไรบ้างนะที่ออกตอนนี้เนาะ ลมค่ะ มื้อนี้ครึ้มค่ะ มันก็เลยดูแบบว่า ดูแบบมืดๆ แน่นะคะ 5 โมง มีแต่เห็ดสีแดงๆ ค่ะ คล้ายๆ เห็ดน้ำหมาก ซึ่งปาบ่เคยเก็บเห็ดน้ำหมากนะคะ จะได้เห็ดผึ้งหวานไหมเนาะ จะเก็บเห็ดผึ้งหวานไปทอดนะคะ ติดใจทอดปีก่อนๆ ปีก่อนนะ ทอดครั้งแรกนะ เห็นพี่ไอเขาชอบ <laughs> พี่ไอที่สวีเดนนะ ผู้ติดตามกันนี่แหละค่ะ นี่ เห็นปะคะ หน่อยนิดนึง นี่ จะให้โตหรือจะเอา เอาให้โตดีกว่า ถ้ามีคนมาอีก ต้องแย่งกันแน่นอนเลยค่ะ อันนี้มันแก่แล้ว อุ้ย ขามันใหญ่มากเลย บ่ถือว่าแก่ แต่ว่าแมงกินมันนะคะ นี่แมงกินเขา เห็ดไม่ฟูนะปีนี้ <laughs> หรือมันออกแล้วหรือยังไงเนาะ แต่ละหม่องมันจะออกบ่พร้อมกันหรอกมั้งค่ะ ไม่รู้เรามาช้าหรือมาเร็ว นี่ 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 จุดนี้จำได้ว่าเห็ดกินได้ นี่ ได้แล้ว กำลังน่ารัก นี่นะคะ จำชื่อบ่ได้ละค่ะ อ้าย ทาก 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 โอ้ย นี่ ทากอยู่ในนั้น ดูสิคะ มันน่ารัก มันกำลังตะเปาะตะแปะ โอ้ย อุ้ย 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 <laughs> ปล่อยให้กินไปเหอะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเอา เดินเช็คดูก่อนนะคะ มันแก่แล้ว <laughs> หวังว่ายังจะพอเหลือหนุ่มๆ ให้เรานะ ดูไปต่อค่ะ ไปต่อ เผื่อเจอหนุ่มๆ อยู่ <laughs> คนที่เห็นอยู่ปากทาง ยังบ่เห็นเขามาเลยค่ะ เพิ่นอาจจะจุดหมายคนละที่ จะได้สักกี่ดอกเนาะ สองดอกน้อยๆ นั่น ปากกะบ่ได้เก็บมานะคะ คิดไปคิดมาแบบ ย้านบ่มั่นใจนะคะ ก็เลยยังไม่เก็บดีกว่า ได้สักห้าดอกไหม ขอดอกแรกก่อนแล้วกัน ว่างเปล่าเหลือเกิน เหลืองๆ เหลืองๆ นั่น ไม่ใช่จะใช่จุดหมายเราเท่าไหร่ แต่ว่าแฟนกิน ชนิดนี้แฟนกิน เก็บไปฝากแฟน ไปเอามีดมาตัดกันค่ะ มด มดหรือแมงนะบัดนี้เนาะ กัดละ กัดละ โอ้ย แมง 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 แมงอันตรายด้วย ไปแล้ว เข้าบ้านยังไงเนี่ย เข้าบ้านยังไง โอ้ย <laughs> น่ากลัวจริง มาช่วงเดือนนี้ ว่าแล้วว่ะ ว่าแล้วค่ะ <laughs> แมงช่วงนี้เสี่ยงอยู่ค่ะ อ่ะ ตัดเอาลึกๆ แล้วคนนั้นเขาจะมากับลูกเขาด้วยนะ แต่ว่าถ้ามันจับที่คนนะ มันก็จะเจ็บ มันก็จะ แมงทากก็มีค่ะ เอ้า แม่นบ่ หรือเปลือกไม้ บ่ได้วางกล้องนะคะ แมงตัวนี้แหม ไม่ให้ดูมากนะคะ เพราะว่าหมายถึงแมงนะคะ <laughs> หรือว่าจะดูเป็นตัวอย่าง คือแบบปาชินกับมันแล้ว โดนเกาะ คนไปเก็บเห็ดมักจะโดนเกาะอยู่ที่ไหนล่ะ มันตกพื้นแล้วมั้งค่ะ ปลาบี้บางทีเนี่ย หรืออาจจะเบิ่งทันอยู่ในกล่องเนาะค่ะเนาะ เห็นอีกอันนึงอยู่ในนอกเมื่อกี้เหลืองๆ มันมองง่ายมากนะคะ โตกว่าอันที่เห็นอันแรกนิดนึง นี่เอามีดจิ้มอย่างนี้มันก็จะไม่เห็นทากนะ บางคนก็มีถุงมือนะ ป้าอิมเอมก็มีถุงมือตลอดเลย เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ อันนี้ก็ใหญ่มาก เรามาไม่ทัน มันแก่แล้ว ทำให้รู้ว่า คนอาจจะไม่ได้มาตรงนี้ นั่นก็ได้ แต่ว่าดอกไม่สวย อึดค่ะ อึด <laughs> ถือว่าไม่ฟูเท่าไหร่ ไม่เยอะ ก็จะเห็นประปรายก็คือเห็ดเหลืองเนาะ เดี๋ยวไปต่อ ไม่ได้เห็ด ถือว่ามาชมวิวแล้วก็ ตัวปลาเองก็ได้ออกกำลังกายนอกสถานที่ <laughs> นี่ เห็ดแดงๆ อื้อหือ ไม่มีเห็ดผึ้งให้เก็บเลยนะคะ นะคะ หันหน้ากลับ ย่างตรงหญ้าตรงนี้มันนุ่มค่ะ มันเป็นเฟิร์นนะคะ นิ่มๆ โอ้ เฟิร์นว่าซั่น มอส เนี่ยมอส เห็ดอึดค่ะ ได้แคนเทอเรล ได้เห็ดมันปู นิดเดียว ดอกแรก เจอก็หนอนเลย ทากกิน จะได้เอาแต่หัวได้ค่ะบัดนี้ เอาหัวไปต้มสดๆ นั่น แย่งทาก ขอแย่งเลยนะ เพราะว่ามันไม่มีอะ เป็นเห็ดเฉยๆนะถึงเอา ดอกเดียวก็จะเอา ก็จะแย่ง <laughs> เพราะว่าเราขับรถมาไกลเติบอยู่เด้อ ไกลอยู่นะ นะคะ ถือว่ามาเล่นป่านำกันนะคะ นี่ น่ารักอยู่เด้อล่ะ เหลือไหม ทาก เนี่ย นู่น อุ้ย ทางเก่าเด้อค่ะ ย่างเข้ามา นี่ เข้ามาทางนี้ นั่น ดอกหนึ่ง ตอนแรกทำไมไม่เห็นนะ ยังไม่โตเหรอ เบิ่งขามันนะคะ ความเป็นขามันจะเอาให้ดู มันใหญ่มาก มันใหญ่ฝังดินลงไปนู่นนะคะ ไว้ตรงนี้ จะไปเอาดอกนั้น คิดว่าจะใช่อยู่นะ นี่ อันนี้ก็เดินผ่าน นั่นก็ใช่ กินหมดแล้วนี่ ไม่มีใครมาเอาเด้อ ดูสิ เราจะกินส่วนไหนได้บ้าง อ่ะ เอาไปทอดนะ เอาไปทอด แบบนี้ก็เอา ไม่เคยรู้สึกว่ามันจะน้อยขนาดนี้ หรือว่ามันยังจะออกไม่เยอะนะ โอ้ย แมงกะตอม แมงยุงบุนี่ค่ะ นี่ ป้าต้องใช้ ถ้ามันโตอีกนิดมันก็จะได้เนื้อเยอะ ยุงก็เยอะนะคะนี่ ยุงเยอะๆ โอ้ย เบิ่งดูค่ะ เบิ่งดูยุงแหม กัดคิ้ว กัดคิ้วด้วย นี่นะคะ โอ๊ย ขออภัยมือเดียว โอ้ย ยุงก็ตามค่ะ ยุงตามติดน่ะ เสียงลมแรงมากๆ นะคะ พรุ่งนี้ฝนจะตก นี่ ได้เท่านี้ เดี๋ยววนไปอีกรอบค่ะ วนทางเดิม ระยะสั้นๆ ก่อนออกจากป่านี้ พามาซิมบลูเบอร์รี่ปีนี้ค่ะ บลูเบอร์รี่อันนี้ดำ ชนิดดำ ลางหม่องก็จะเป็นข้างในแบบสีขาวเลยค่ะ ดำหมดแล้ว มือเปื้อน ถ้ากินเนี่ยเปื้อน บลูเบอร์รี่ที่นอร์เวย์เนี่ยจะออกสีแบบ ก็สีม่วงอะเนาะ แต่ข้างในมันก็ม่วงเข้มเลย เป็นสีเลือดเลยนะคะ นี่ มาน้องปุณ มาเก็บบลูเบอร์รี่กับพี่ปา กินเห็ดด้วย เห็ดจากธรรมชาติ แต่วันนี้ได้น้อยจังเลย เปื้อนวะ <laughs> มันจะมีขนมชนิดหนึ่งนะ เป็นมูฟฟิน มูฟฟินก็เรียกขนม ขนมถ้วย ที่มีรสชาติของบลูเบอร์รี่นะ ก็อร่อยนะ ไม่ได้กินเป็นเดือนละ โอ้ย เล็บไหมคะ นี่ถ้าเรากระหายน้ำนะ เวลาอยู่ในป่า ถ้าสมมติน้ำหมด หรือว่าลืมเอาน้ำมา แล้วก็กินนี้ เรียกน้ำลายได้ดีมาก เห็ดบ่หลายท่อเดนมาร์กเนาะ บ่หลายคือทางป้าน้อยเลยนะคะ มองดู <laughs> ว่ายังไง เอาอันนี้ไปฝากลูกสาวไหม แต่เขาไม่สนใจอะไรเลย เขาไม่สนใจหรอกค่ะ แอปเปิ้ลน่ะ เต็มต้นน่ะ เขาก็ยังซื้อกินอยู่ดี กินที่ร้านถนัดกว่า เก็บกินบ่ไหวดอกค่ะ น้อยๆ หลาย กินยามใดสิเต็มท้อง สิอิ่ม ไม่ใช่เต็มท้องหรอก แต่อิ่ม หมายถึงจะให้อิ่มก็ยากอยู่เด้อ เอ้า ดูอันนี้มันเป็นแตกต่างจากอันอื่นนะคะ อันอื่นดู อันนั้นจะเป็นแบบหมอกๆ อันนี้ เอาไปปลูกบ้านบ่ได้เด้อค่ะ บ่เกิด ข้างในมันก็เป็นเหมือนกัน ไปแล้วค่ะ ไปต่อค่ะ ดูอันนี้สิว่าจะใช่ไหม ใช่จริงๆ ด้วย สงสัยดอกนี้จะเป็นดอกสุดท้ายก่อนกลับบ้านนะ ทางออกอยู่ตรงนี้แล้ว บ่หลายคือทางพี่สาวเจยไปเก็บเนาะ ทางสนมมันนั่น นี่ เห็ดผึ้งหวาน หรือเห็ด บ้านเราเรียกเห็ดผึ้งข้าวหรือเปล่าไม่รู้นะ หรือก็เห็ดผึ้งหวาน ป้าเคยแต่กินเห็ดผึ้งทามค่ะ อยู่บ้านเฮา เห็ดผึ้งทามนี่เป็นอีหยังที่แบบ เห็ดตับเต่าเนาะค่ะเนาะ ตราตรึงใจมากๆ รสชาติของเห็ดตับเต่านะคะ กลิ่นมันหอม อันนี้มันก็รสชาติหวานหอมอยู่ค่ะ นี่ได้ดอกไม่สวยเท่าไหร่ เพราะว่าแมงกิน อันนี้ก็ขาน้อยๆ นี่อิหยังเนี่ย อยู่ทางนี้บ่หลายคือทางไอ้รัสเซียเนาะค่ะ ลางคนอาจสิเห็น หลายคนอาจสิเห็นนะคะ ทางรัสเซียเพิ่นแหมมีเห็ดแบบหลายหลาย นี่ค่ะ ทางกลับบ้านเรา ปิดคลิปแค่นี้นะคะ ถ้าจะเก็บระหว่างทาง จะเอาให้ดูใหม่นะคะ บายค่ะ ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้มาอีก <laughs> อาจจะได้แค่นี้แล้วก็เอาไปทอดกินให้แบบได้ชิมรสชาติ ปีละครั้งก็ยังดี เพราะว่าเห็ดเก่าก็ยังเหลืออยู่ในตู้แข็งอยู่นะคะ ปีนี้ก็เลยไม่ได้รีบที่จะมาเก็บนะคะ เพราะว่าต้องเคลียร์ ถ้าเคลียร์หมดแล้วคงจะแบบกินจนน่ายนะคะ กินจนน่ายจนบ่อยากอีก แต่ว่าก็ถือว่ามาย่างออกกำลังกายนะคะ ขับรถมาเล่นค่ะ บายค่ะ